นี่ก็จะเป็น เมืองHolzmindenตอนเช้าๆนะคะยังไม่มีคนเลยนะคะ ยังไม่มีคนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ความเงียบนะคะของเมืองนี้กันนะคะ ร้านเบเกอรี่ร้านขายของร้านขาย ขนมปังนะคะ เดินมาทางนี้เขาบอกว่า จะมีร้านอาหารไทยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านอาหารไทยที่ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ก่อนมาบ่อยนะคะแต่ก่อนมาบ่อย หลังๆมา ทำงานอยู่ที่อีกเมืองนึงนะคะก็ไม่ได้มาแล้วนะคะ เสียงน้องหมา นะคะ นี่ก็จะเป็น ประตูนะคะประตูเมือง ที่สามารถเดินเข้ามาหรือขับรถผ่านเข้ามานะคะได้นะคะ นี่นะคะ Reich President House นะคะ เขียนว่าอย่างนั้นนะคะ เขียนว่าอย่างนั้นนะคะ ก็แต่ละเมืองนะคะก็มีความเงียบเหงา นะคะ บ้างมีความ เขาเรียกว่าเอกลักษณ์เป็นนี่คือร้านอาหารไทยนะคะเพื่อนๆจ๋า อาหารไทยเวียดนามนะคะเพื่อนๆจ๋านี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะไทยเวียดนาม อยู่ตรงนี้เลยนะคะ โอเค อยู่ตรงนี้เลยนะคะเราก็จะมาเดิน เมนูอาหารนะคะ นี่คือเมนูอาหารไทยของเรานะคะ ยังไม่เคยทานนะคะยังไม่เคยทานเลยร้านนี้นะคะ แล้วถัดมาก็จะเป็นร้านนวดไทยนะคะ อันนี้คือเป็นร้านนวดไทยนะคะ นี่ก็คือเมืองนะคะเมืองHolzmindenที่เก่าแก่นะคะ ก็ ในเขตและก็แถบนี้นะคะก็จะเป็นใช่ ในเขตแล้วก็แถบนี้ก็จะเป็น เมืองที่เก่าแก่นะคะอีกเมืองหนึ่งนะคะ นี่คือร้านอาหารไทยแล้วก็ร้านนวดไทยอยู่ติดกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นความเก่าแก่ของบ้านนะคะบ่งบอกให้เห็นความเก่าแก่ของบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีแล้วนะคะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ มีการทรุดโทรมมีความทรุดโทรมนะคะก็จะ แต่ว่าข้างบนมีคนอยู่นะคะข้างบนมีคนอุ้ย ข้างบนมีคนอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ บ่งบอกให้เห็นความกระคะ ของตัวบ้านนะคะ นี่เลยนะคะ ก็อยู่ตรงมุมนี้พอดีเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถนะคะแล้วก็ออกไปแล้วเพราะว่าเราก็ต้องทำงานเหมือนกันนะคะ นี่คือหน้าร้านนะคะ น่ารักน่ารักเขาก็ตกแต่งนะคะในช่วงเทศกาลอีสเทิร์นนะคะเพื่อนๆจ้ะ ตอนนี้ในเมืองก็จะทำการ ซ่อมแซมนะคะบางอย่างนะคะ